เด็กสาวทั่วไปที่มักจะตั้ง status บ่นๆเรื่องราวต่างๆตามประสาวัยรุ่น จนมีเพื่อนทักว่าเธอควรจะไปทำอย่างอื่นที่มีสาระมากกว่านี้นะ ไตรจึงปิ๊งไอเดียสร้างเพจพร้อมวาดรูปน่ารักน่ารักประกอบ จึงเกิดเป็นเพจบ่นๆขึ้นมา พูดคุยกับเธอ วาสิกา อุดมธนสกุล
เจ้าของเพจที่เรียกว่าดังมากนะฮะแล้วก็เป็นแฟนเพจที่มีสมาชิกอยู่ประมาณหกแสนตอนนี้จะเจ็ดแสนแล้วฮะน้องไตรหรือว่าน้องวาสิกาอุดมธนสกุลนะฮะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีน้องไตรลูก
สวัสดีค่ะน้องไตร
นี่ทำเองเหรอวาดเอง
ใช่เขาเองค่ะ
เหรอมีทีมไหมไม่มีวาดคนเดียววาดกับมือเลย
เก่ง
เขาว่าคนเดียวค่ะ
ค่ะแล้วก็บ่นเองด้วย
เหรอ
บ่นเองค่ะ
เอ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปบ่นอะไรเรื่องความรักเบิ้ลตลอดเลย
อสุดยอด
บอกมาเดี๋ยวนี้
คือก็บ่นทั่วไปค่ะคือตอนแรกชอบอัพ
อืม
status อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ แล้วพอดีเพื่อนบอกว่า เอ้ย มันบอกว่ามันเยอะไปแล้วใน Facebook ค่ะให้ไปทำอะไรที่มันมีสาระค่ะ
อืมอืม
เราก็เลยเริ่มวาดรูปวาดภาพประกอบแล้วก็เปิดเพจค่ะ
ค่ะ อื
อ๋อแต่ก็ยังมีคำอะไรต่างๆของเราอยู่แต่เพียงแต่
ม
ใช่ค่ะ
ว่าให้มันดูมีสีสันอะไรขึ้น
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวถามนิดนึงน้องไตรปกติตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
เรียนอยู่ อืมปีสามค่ะ
ปีสามแล้ว
ค่ะ
สามค่ะ
ที่
รังสิตมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ค่ะ
รังสิตนะฮะ
อ่า
และจุดเริ่มต้นของเพจนี้อย่างที่บอกนะมันมาจากตัวหนังสือที่เราอยากจะเว่นก่อน
ค่ะ ใช่
อืม
พอได้ยินเพื่อนเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
ค่ะ
โอ้โอ
มากเปล่าอ่ะอย่างเงี้ย้ปุ๊บ
ค่ะ
อืม
ทำไมถ้าถ้าพี่โดนอย่างนี้นะพี่เสีย self พี่ปิดเพจเลยนะ
โอ้
เออพี่บอกหรือไม่พี่ก็ unfriend ไปเลยนะเออแต่ทำไมเราถึงคิดว่าเอ๊ะมันต่อยอดหรือมันแตกหน่อออกไปเป็นเรื่องของเพจบ่นๆได้ฮะ
แต่นี่เขาต่อยอดอ่ะเออ อืมอืม
ก็อืมพอดีเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วค่ะแล้วเราเรียนทางด้านนิเทศศิลป์ค่ะ
อืม
ก็เลยเออภาพประกอบก็โอเคค่ะ แล้วเพื่อนก็เพื่อนพูดกันเล่นๆสนุกสนุกอะ
อืมอืม
ค่ะเออก็เลยแบบทำเลยไม่สน่ใจ
ค่ะ ใช
และ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ไอคนที่ว่าเราอะว่าเราบอกว่าเธอไปทำอย่างอื่นแล้วตอนนี้มันมาตามเราอยู่ป่ะยังตามเราอยู่ไหม
เขาเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนคือให้คนมากดไลค์เพจ
โอ้
อ๋
เรามากขึ้นค่ะ
โอ้มาช่วยเลยโอ้
อ
ค่ะ
หาลูกค้าให้ด้วยหาลูกค้าอืม
โอ้โอ้โอ้เอออะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วจากตอนแรกเราบ่นเป็นตัวหนังสือซึ่งมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องของเราคนเดียวพอมาเป็นการ์ตูนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของคนที่แบบตามเราอยู่ไงบ้าง
เออ
ค่ะก็คือเขาบอกว่าจะมีแฟนเพจค่ะ อินเออแฟนเพจ พี เอ็ม มาบอกว่า ได้กำลังใจจากภาพมากเลย
อืม
คือตอนนี้เขาเป็นเหมือนความรู้สึกเดียวกับเรา
ค่ะ
ก็คือ
อืมอืม
อย่างที่เราบ่นไป คือตอนเนี้ยเขารู้สึกแย่มากเขาขอบคุณมากเลยที่ทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้น ก็จะมีเข้ามาเยอะ
โอ้ค่ะ มันกลายว่าเป็นเหมือนเรื่องของเขาด้วยมันตรงใจอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
อืมจุดเริ่มต้นมาจากการที่เป็นคนขี้บ่นหรือเปล่าฮะ
โอ้นี่สิ
ก็นิดนึงค่ะเป็นคนขี้บ่นนิดนึง
นิดนึงเหรอชีวิตก็ดูหน้าตามีความสุขมีออร่า
โอ้
<laughs>
ดี
ดูน้องไม่เม้งไม่บ่นโอ้โอ้โอ้
บ่นอะไรอ่ะเออ
เป็นคนชอบบ่นเรื่องใน
รถติด
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบเก็บอะไรมาคิดอะค่ะพอเก็บมาคิดก็จะเริ่มบ่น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 ไปเรื่อยขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่น
ค่ะ อืมอืม
อ๋อ
ค่ะโอ
อ๋ออ๋อแต่อย่าไม่ดีนะเดี๋ยวคิดคิดมากเลยมันกลายเป็นคนคิดลบ
้ แต่ดูเนาะ
อ๋อ
โมพอคิดลบปุ๊บเดี๋ยวนี้โลกก็จะไม่มีความสุขทุกวันนี้ก็มองเห็นโลกไม่ชัดอยู่แล้ว
ค่ะ <laughs>
ตานิดเดียวเอง
มีมีมีขนตาบังไว้เอาเป็นกันศาสตร์นิดนึงนะคะแต่ว่าที่น้องเขียนอย่างหนึ่งนะคือมันไม่ใช่การบ่นธรรมดามันเหมือนบ่นแล้วหาทางออกให้กับคนที่เจอปัญหาอยู่ด้วยใช่ไหมคะอืมอืม
ค่ะ จะคิดเหมือนตัวเราว่า
ค่ะ
เออตอนนี้เราแย่มากเลยเราจะ
อืมอืม
อืม
ไปเราจะไปจากตรงนี้ยังไงค่ะเราก็เลยเขียนลงไปแล้วคนที่เขารู้สึกแย่เหมือนเราเขาจะได้ไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืมอืม โอ
ไหนไหนลอ้งยกตัวอย่างที่สมมติว่า อยากจะบ่นอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้ขับรถมาแล้วก็มาเจอพี่เจแหม่มเจอพี่ลูกน้ำอย่างเงี้ยบ่นสิลองบ่นสิเอาลองลองยกตัวอย่างอ่ะทำไม่ต้องมีรูปอ่ะแต่บ่นเป็นเป็นเทคเป็นข้อความ
เออเออบ่นบ่นบ่น
ค่ะก็แบบว่าสมมติรถติดเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องเครียดกับรถติดเปิดเพลงดังๆฟังแล้วก็ขับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมอืม
ค่ะประมาณนี้
ืม
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ให้แบบมองโลกสวยเข้าไว้
นะ
ค่ะโลกสวย
อ่าแต่เป็นโลกสวยแบบดีนะ
ค่ะโลกสวย
แต่ต้องขับระวังเลยไปเจอสายแปดเขานะ
เออ อันนี้โลกไม่สวยแน่นอนอันนี้แบบว่าเออ
เออวันหลังวันหลังแชร์วาดรูปรถเมล์สายแปดให้พี่หน่อย
<laughs> ได้ค่ะ
เออแล้วแชร์อะไรแซ่บๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปแชร์ให้
เดี๋ยวจะแบบไปแชร์ต่อให้
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
นะคะ เออนะเออแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้แอบดูเนี่ยเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักแสดงว่านางต้องมีความรักแน่เลยหรือเปล่าอืม
นะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะพี่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดก็ ไม่ได้เป็นรักจริงจังแต่ก็ต้องมีแอบไปชอบเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้
อืมอืม กึกกิ๊กกึกกึกเออมีไหมฮะ
ก็มีบ้างค่ะก็ไป
เอออยู่มอรังสิตเปล่า
อยู่
อ้า
<laughs>
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปทุกไปทุกเรื่องอะเรื่องความรัก
อะไรอย่างงี้
ใช
เรื่อง
่
ค่ะ
เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถามจริงนะ คือเรารู้อะว่าเป็นคนวาดรูปเก่งแต่ถ้าไอ้เรื่องบ่นเนี่ยบางทีเราก็จะไม่มีนะ
ค่ะ อืม
วันหนึ่งมันตันนะแล้ว
โอ้
ค่ะ
คิดไว้ยังไงบ้างถ้าสมมติเกิดไม่มีเรื่องบ่นแล้วจะทำไง
อืมตันก็มีคือเราก็ต้องออกไปข้างนอกค่ะไป
อ่า
ไปนั่ง ไปนั่งเรือนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองไปเรื่อยๆเราก็จะคิดออกเอง
ไปหาคุณตันไงไปหาคุณตันไงเออเออไปหาคุณตันนี่ไงเนี่ย
เออตันจะได้ไม่ตันเออ
อ๋อค่ะ
วงโยวงโยนะวงโยเออเออ ออก
ปอเช่ไหมปอเช่ไหมเออ
ออกไปเจอข้างนอก
ใช
ค่ะ
เรื่องราวต่างๆนั่น
่ ค่ะ
อืมอืม
แปลว่าเราก็ต้องเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเรียกว่าเก็บทุกเม็ดเหมือนกัน
ใช่ค่ะพอ
ปกติชีวิตเดินออกไปมีไดอารี่จดไหมจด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 
มีค่ะจะมีสมุดค่ะไม่ถ้าเกิดไม่มีสมุดก็จดในโทรศัพท์เอาพิมพ์
อืม
ค่ะ
ไว้ค่ะจะมีเยอะเลย
อืม
น้องนายจำได้ไหมว่าเราบ่นเรื่องอะไรไปแล้วได้รับความนิยมมากที่สุดเลย
เออป๊อปป๊อปที่สุด
อืมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสังคมอะค่ะที่
อืม อ่า
เช่น
ทำให้
อ่า
เช่น
ยิ่งรู้มากยิ่งคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะดีที่สุดเลยคนจะชอบมาก้ค่ะ
อ๋อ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  โอ
เหรอ
โอ้ยิ่งรู้มากยิ่งคิดมากเออคมนะ
บ่นเรื่องเรื่องทั่วๆไปไหมที่เขาบ่นบ่นกัน <coughs> คนเบื่อเรื่องหวยไม่ถูกหรือ
อ๋อ
เวลาแบบวันที่หนึ่งทีสามสิบหกทีก็ว่า
เออ
หวยแจกหวยแจกตลอดเนี่ยเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่าไม่ถูกหวยหวยแจกเนี่ยมีไหมมีมีบ่น
มีไหม
มี
ไหม
อืม
บ้างค่ะมีแบบว่าตอนเช้ายิ้มร่าพอหวยออกเฮ้อเงี้ยค่ะไม่บ้าง
โอ้ มีนะมีมีมีโอ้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 
ออกเป็นแนวน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เออเออตอนนี้เนี่ยอีกนิดเดียวก็เกือบล้านแล้วพี่ว่าเดี๋ยวออกรายการเราอีกไม่นานเนี่ยเกือบล้าน
อืม ค่ะ อืม
คิดเอาไว้ยังไงบ้างว่าจะต่อยอดกับสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วมันให้ได้ประโยชน์กับสังคม
อืม
อืม ตอนนี้ยังเรียนอยู่ก็เลยยังไม่ได้ค่อยคิดแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้กำลังใจคนอื่นไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะเป็นแบบนี้
อืม feedback ที่เรารู้สึกประทับใจที่สุดที่เขาบอกว่าเขาอ่านของเราแล้วแบบมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขามีอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความรักค่ะจะมีคนอกหักเข้ามาก็แบบว่า
ค่ะ อืม
เอ๊ะคนเนี้ยไม่ใช่ของเราแล้วค่ะเราก็ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งเราก็จะเจอคนที่ดีกว่านี้
อืม โอ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีกลับมาเออโอเคมากเลยเขาดีมากเลยอย่าง
้
มีมี
โอ้
เงี้ยค่ะ
ไม่เข้าใจมั้ยเคยนะเวลาเวลาเราตอบปัญหาเรื่องความรักหรืออะไรแบบเนี้ยจะมีแบบพอตอบไปเสร็จแล้ว
นะคะ ค่ะ
ทำไมไม่เข้าใจแล้วว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะมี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 ต่อกลับมาไหม
อืมอืมอืม
ทำไมเธอไม่เข้าใจเหรออะไร
ก็
เออ anti อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อย่างเงี้ยอืมอืมมีไหม
ไม่มีนะคะไม่ไม่มีคนแอนตี้เข้ามาค่ะ
อืมอืม ค่ะ
อืมโลกสวยนะลูก
โอ้โอ้ดีเนาะโอ้ดีอะ
ค่ะ
ดีจังเลยดีจังเลย
ดีอะ โอ้ชอบเด็กแบบนี้
อย่างพวกเรามันผ่านโลกมาเยอะไง
จริงอะ
มันจะคิดหลายมุม
มองอะไรเป็นลบไปหมดลบลบลบ
คิดหลายมุม
เออ
เยอะไงเป็นคนเยอะ
อืม
คิดเยอะตลอดเลยอย่างนี้
เราต้องเข้าไปตามเพจน้องเขาเจ๊เราจะได้แบบ
เอาฝากเพจหน่อยฝากเพจหน่อยสำหรับที่เป็นความตั้งใจของเราเราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอยากจะให้อะไรกับเขาหรือว่ามาตามเพจเราได้ที่ไหนยังไงบ้าง
สดใสโลกสวย
ค่ะถ้าเกิดว่า เออกำลังเสียใจหรือว่า
อืม
กำลังใจติดลบก็ให้เข้ามาดูได้ค่ะที่เพจชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บนบนมอนจาค่ะ
บ่นบ่นมอนจ้าอ่า
อืม
ค่ะ
บ่นบ่นมอนจา
เออ
เออเลิศเลิศ
บ่นบ่นเจ๊แหม่มเออใช่ไหม
โอ้ยอย่ามาบ่นเลยเออเรื่องความสวยความงามนี่ถามพี่นะเดี๋ยวพี่ไปช่วยแชร์ให้ได้นะ
อ่าอ่า เออ
อ่าแล้วก็อย่าลืมแท็กไปที่คุณตันด้วยนะ
จะได้ไม่ตันเออ
อ้าววันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องไตรนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
คะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
จะไปเฝ้าตามติ
คะ
ะ
ดเพจนางอยู่
น่า
ค่ะ
นะฮะ
นะคะ